สบายดีพี่น้อง จอมยุ่งพี่น้องเอ้ยพูน
แซ่บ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 
พูนสบายดีป้าลุง
มามาพอแก้วหอยมา
สบายดีป้าลุงก่อนมาไว้ตวนเอ้ยตวน
สบายดีพี่น้อง โอ้
จอมยุ่งจอมป่วนจอมแสบ ระวังวีลงถวยป่นปลาเด้อ
ปลุกแม่พอลูกตื่นบ่
แกงปลากับป่นปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาหารมักถั่วมักแตงก็สั่งซื้อก็บ่ได้เขาเจ้าเกี่ยวเขาเขาเจ้าบ่เอามาให้
ทิมนั่นแหละอะไรมันเด้อ
เอาก็ยังบอกพ่อบักไก่ว่าเจ้าจะสู่เฮ็ดมัดใหญ่ได้เด้อเฮ้ยมื้อนี้
สบายดีครับ
ห้าเราจนตีงบ่ได้เมื่อคืนนี่อันดีสบายดี
สวัสดีป้าลูก
เอาหน้ามานะ
ง่ายเลย คือมันจีง่ายอยู่ลีอล่อ
โอ้ย เนาะโยนขึ้นรถไถเลย คัดเบิดลังไหล ตีงกันจนบ่ได้ หัวเธอหนึ่งมาไก่ตื่นมากินนม
ฮันกินอะไรนั่นนี่ มันบริยาก แต่เตียงกินเบิดก็น่าจังมา
เกี่ยวข้าวกับท่านแล้วให้ซ้ำพี่น้องเอ้ย มาแล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นพู้นแหละ เขาหน้าให้นั่นน่ะ ท่านเลยโลออกไป
โอ้ยขอให้มันขึ้น เป็นลูกมาท่านมาเลือก
ต้มปลาจามตัวบ่ว่าป่นปลาขอให้นำแม่ ปลาขอจ้าจมให้มา
ลาถึงนั้นเด้อ
ขายถิ่มลูกในนะกินในได้นะเฮ้ย
อ่ะ ไอพ่อหาแม่ขายมา เบิดเลยละ เบิดแล้วลูก
นี่เด้นี่
เบิดแล้ว เอาอย่างอีกคนนะ เอาบ่เนี่ย แกน
ตวนเอ้ย ใช้ตวนได้ลูก ได้เถาตวนเด้
เลี้ ยงเจ้าบ่มาดอกมันนี่นะ
บ้านเขาพุทธชนเกี่ยวเขาถูก เกี่ยวเขาหน้าหน้าจัน
คือโลกกลับเนี่ย แกมา
แกให้พันบ่เอา
ไม่พอแกทำไมมะนี่ แกจะกินแกมันก็คู่ไปแล้วอันนี้
เอาบ่ได้กินได้เมื่อคืน นี่ได้พอทำเขากินขวานแมงวัน
ฮะ น่าสนใจมา เครื่องตีน
เจ้าหิวเขาเลยพอดีแล้ว เจ้าขวดแมงวันเจ้าสิกิน นั่นใช่คุณอาหัวแมงมันนะ จะเที่ยงเด้อ หอยตายบ่จะเที่ยง
มันก็ไปบ่เมื่อคืน
มันจะไปเหลือ
มันอยากจะตายแล้วเนาะ
การไปในนี่คือสิเศร้าแล้วเนาะ นู่นยังเศร้าบ่เต็มร้อยได้คุณอา ปานนาที่ลงไปเกี่ยวเขาเสืออาดำ นู่นยังเศร้ามันเต็มร้อย
เวลาสบายดีป่ะลุงแหละ
เป็นลาไปตอนนี้
น้องมอนกับเมีย บ่าวดาว กับเมียกับลูก
เฮ้ย
ขั้นสามีนี่นะ ถ้าเขาไป
น่าที่ต้องลูก
แม่ไม่นี่กับผมนี่ขี่รถจ้างประหลัดกัน มาหอด ตั้งแหละนะจ๊ะแล้วเอาลูกสาวมานั่น แม่ตั้งแม่เอาลูกสาวมาเขาเฮีย
แค่ไหน
โอเค
แม่เกี่ยวเขาแล้วจึงไปตัดผมนะ ผมยาว
แต่หาพระเจ้าเบิด ไก่เลย
อืม อืม
ถูกมากเหมือนกันจ้ำปิดๆนะ
อืม ว่าแห่งเหตุ
อย่าเฮ็ดลูก
โนโนโน เอาไว้โนโนไว้ โอ้ยปูสิมามัดเข่าซอยมันก็สิถามมามัดเข่าอยู่ดีบ่เนาะ
ของเราถาม
มันบ่มาเกี่ยวบ่เนาะ
ของเราถามมาเขา
ไปนั่นมันครับ
ครับบักงัวเสร็จมาว่ามันแล้วบ่เข่านะยังมันสิมาว่า
ของเราจะมามัดเขาของเราหรือจะมาเกี่ยวเขา
เพี้ยนผมบ่เนาะมันสิมาเนาะ เว้นบ่เขาล้มน่ะ
เราเขาเริ่มแล้วยังบ่มาหาเรา
สบายดี <laughs> โอ๊ย เห็ดแม่อย่าเห็ดแม่แม่ชีถ่ายคลิปมันแล้วนี่